สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มารีวิวเกี่ยวกับการเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกนะครับหลังจากที่โควิดซึ่งปิดมาหลายปีแล้ว สองสาม ปีได้แล้วนะครับแล้วทีนี้ก็จริงๆอ่ะด่านมันเปิดเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานี่แหละแต่ว่าปัญหาคือมาตรการยังเยอะนะครับตอนนี้ก็เลยผ่อนปลนมาเดือนพฤษภาก็ยังเยอะอยู่นะครับจนตอนนี้เดือนมิถุนายนนะครับก็ผ่อนปลนถือว่าน้อยลงแล้วแต่ว่ายังมีอะไรที่มันยากกว่าเมื่อก่อน นิดหน่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็คือการเตรียมพาสปอร์ตนะครับให้ เราเดินทางไปสู่ประเทศมาเลเซียนะครับแน่นอนว่าจำเป็นต้องใช้พาสปอร์ตนะครับส่วนเอกสารอื่นๆเนี่ยผมรีวิวไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเอกสารรถ หรือว่าการกรอกเอกสารของแอปมาเลเซียนะครับ ก็คือผมรีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วอันนี้สามารถที่จะไปย้อนดูได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ ยังไปย้อนหาดูไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้เข้าไปที่เพจเที่ยวใต้ Society Thailand นะครับผมซึ่งผมปักหมุดไว้เป็นกระทู้แนะนำไว้แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปเช็ครายละเอียดตรงนั้นได้นะครับ ส่วนทีนี้นะครับหลังจากที่เราเตรียมเอกสาร รถเอกสารเกี่ยวกับการผ่านแดนเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูขั้นตอนการ ออกนอกประเทศไทยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เรากำลังขับนะครับซึ่งจะไปสู่เขตแดนประเทศมาเลเซียแล้วนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าอยู่ข้างหน้าของเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทาง ไปสู่ประเทศมาเลเซียนะครับเราจะไปดูกันว่าต้องใช้ขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับผมเราจะต้องไปให้สุดทางก่อนนะครับแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อที่จะ เห็นตรงนี้นะครับจะเป็นด่านพรมแดนสะเดาตรงนี้คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เราจะทำเอกสารจ็อบพาสปอร์ตหรือว่าเขียนใบตมสองตมสามเนี่ยณที่ตรงนี้เลยนะครับแต่ว่า พอตอนนี้เราเข้าไป มันไม่ใช่นะครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เราต้องขับออกไปอีกนะครับตรงทางหลักนะครับมันจะเป็นเส้นทางออกนะครับ มันจะมีช่อง ของผมเนี่ยเขาบอกให้ออกที่ช่องแปดกับช่องเก้านะครับเพื่อจะทำการจ็อบพาสปอร์ตตรงนั้นนะครับแล้วก็มีใบตมสองตมสาม ที่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวหลายคนสงสัยว่าใบตมสองตมสามคืออะไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ซึ่งใบตมสองก็คือเอกสารเกี่ยวกับรถนะครับผมเราก็กรอกข้อมูลไปตามจริงนะครับตามนั้นเลยนะครับส่วนเอกสารตมสามนะครับนั่นก็คือเอกสารเกี่ยวกับผู้โดยสารนะครับเราก็กรอกไปตามจริงนะครับโดยที่ผมได้ถ่ายตัวอย่างรายละเอียดไว้ให้ดูแล้วนะครับซึ่งไอ้ขั้นตอนเนี้ยผมแนะนำว่า คือให้เข้ามาที่ทางเพจเราดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวทักมาเป็นการส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการประหยัดไปในตัวนะครับ คือประหยัดเวลาด้วยนะครับ ดีกว่าไปเสียเวลา อันเนี้ยผมแนะนำเลยนะครับ ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ขั้นตอนตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ยื่นเอกสารแล้วก็สแกนมือขวานะครับ สี่นิ้วนะครับ
โอเค แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปสู่มาเลเซียนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยตอนเนี้ยเขาปรับเปลี่ยนนะครับ จากตอนแรกเนี่ยเราไปจ็อบตรงนู้นนะ ตอนเนี้ยเข้ามาจ็อบตรงนี้แล้วนะ กดจ็อบตรงนี้ปุ๊บ ค่ามอเตอร์ไซค์ เอกสารเนี่ยผมถ่ายรูปไปแล้ว เดี๋ยวชี้แจงในรายละเอียดทีหลังนะครับ ตอนนี้เราไปสู่ด่านมาเลนะครับ เรากำลังออกจากประเทศไทยแล้ว
แล้วก็รายละเอียดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมซึ่งผมจะรีวิวให้นะครับ ก็คือว่าจะมีแบ่งเป็นรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คือว่ารถยนต์เนี่ยผู้โดยสารนะครับ ห้า บาท แล้วก็คนขับ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผู้โดยสาร สาม บาท แล้วก็มอเตอร์ไซค์ สิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ที่แนะนำให้เตรียมเงินไปพอดีนะครับ เสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับเราก็ออกเดินทางนะครับสู่ประเทศมาเลเซียนะครับ โดยที่เราจะสังเกตได้ว่าด้านขวามือตรงสีส้มๆนะครับ นั่นก็คือเป็นดิวตี้ฟรีนะครับ เป็นสินค้าปลอดภาษีนะครับ เดี๋ยวเราไว้ขากลับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาซื้อของกันนะครับ ว่ามีอะไรที่แตกต่างจากบ้านเราบ้างนะครับ ส่วนขั้นตอนการ ทำเอกสารฝั่งมาเลเซียเนี่ย อันเนี้ยผมขอไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับกฎหมายอะไรด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเข้ามาเลเซียเนี่ยเข้าโคตรง่ายเลยนะครับ จะมีช่องมอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่ทางซ้ายมือสุดนะครับ แล้วก็ช่องรถยนต์นะครับ ก็จะเข้าไปตามเลนนะครับ โดยจะมีทางบอกอยู่แล้วแหละ ส่วนการเข้านะครับ ก็ใช้แค่นิ้วชี้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ จิ้มลงไปนะครับ แล้วก็พาสปอร์ตนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะถามว่า คุณจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะขอดูพวก เกี่ยวกับแอปมาเลเซียนะครับ ซึ่งที่ผมรีวิวไว้นะครับ อันเนี้ยสำคัญเลยนะครับเขาอาจจะขอดูหรือไม่ขอดูก็ได้นะครับ แต่ว่าเคสของผมเนี่ยก็คือว่าเขาไม่ขอดูนะครับ เคสนั้นก็เลยรอดไปสบายไปนะครับผม แต่ว่าเอาเป็นว่าเราทำถูกกฎหมายไว้ก่อนนะครับ ปลอดภัย ซึ่งจะเห็นจุดแตกต่างได้เลยนะครับ ระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งมาเลเซียนะครับ มาเลเซียเนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ ส่วนฝั่งไทยเนี่ยก็คือว่าพูดตรงๆไหม ก็คือการจัดการเนี่ยถือว่าช้ามากเลยนะครับ เพราะว่าเราสังเกตได้ว่าฝั่งไทยเนี่ยคือมาติดที่ตรงเกี่ยวกับตรวจเอกสารตมเนี่ย ก็คือว่าจริงๆเนี่ยตรวจเนี่ยไม่นานเลยนะครับ แต่ว่าการทำช่องทางเข้าทางออก แล้วก็ทางมอเตอร์ไซค์เนี่ยเจ้าหน้าที่น้อย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นเพราะว่าวันหยุดด้วยมั้งนะครับ คือทำให้ช่องน้อยนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยติดโคตรเยอะเลยนะครับผม เพราะตรงนี้เนี่ยผมเห็นได้เลยว่าแตกต่างกันเยอะมากเลยนะครับ ก็คือว่ามีหลายคนเนี่ยบ่นกันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าถ้าคุณมาวันหยุดก็เผื่อเวลาไว้สักหน่อยก็ดีเหมือนกัน เมื่อเราเข้ามามาเลเซียเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ออกเดินทางนะครับ สู่ถนน อี หนึ่ง นะครับ ซึ่งถนนเส้นตรงนี้สามารถยาวไปถึงสิงคโปร์ได้เลยนะครับผม แล้วก็ทีนี้ ก็เป็นการรีวิวเกี่ยวกับการกลับดีกว่านะครับ ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเราไปเที่ยวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเป็นการ survey ไปนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะไปสู่เบตงแล้วก็ปีนังนะครับ เส้นทางมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมเกี่ยวกับการกลับสู่ประเทศไทยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง แล้วขากลับนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็ขับลงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีช่องบอกอยู่นะครับ ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะวิ่งเลนไหนนะครับ สังเกตดูป้ายด้านบนเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะชี้นะครับ ให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาเข้าทางเล็กๆตรงนี้นะครับ เราก็ขับลงไปนะครับ ส่วนการออกนอกประเทศเนี่ยก็คือว่าง่ายมากเลยนะครับ ก็ใช้แค่นิ้วชี้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็พาสปอร์ตนะครับ จิ้มลงไปนะครับ ก็คือว่าเอกสารถูกต้องจบนะครับ สามารถกลับสู่ประเทศไทยได้เลยนะครับ เอกสารแค่นี้เอง แต่ระหว่างทางนะครับ ผมบอกเลยนี่คือไฮไลท์สุดๆเลยนะครับ นั่นก็คือทางซ้ายมือของเรานะครับ นั่นคือ Duty Free นะครับ แนะนำว่าต้องแวะครับ เพราะว่าตอนนี้คือของ Duty Free เนี่ยถูกอย่างเหลือเชื่อเลยนะครับ ถูกแบบอลังการอะเออ มึงต้องมาแน่นอน เดี๋ยวพาไปดูแบบ soft ๆไปโชว์ให้ดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็แน่นอนนะครับ พวกแอลกอฮอล์นะครับ หรือไม่ก็อันนี้นะครับ แนะนำเลยว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวนะครับ ราคาแบบถูกมากนะครับ ถูกหลักสิบแค่นั้นเองนะครับ อันเนี้ยเป็นแค่การโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ soft ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ประเทศไทยละ
โอเค แล้วทีนี้เราก็เข้าไทยนะครับ โดยที่เข้าไทยเนี่ย ตอนเราออกจากมาเลเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาอะไรมาก ตอนคือออกจากมาเลเนี่ยก็แค่สแกนนิ้วจบเลยนะครับ ง่ายขั้นตอนง่ายมากเลย ส่วนพอเรามาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย เราก็ต้องไปลงทะเบียนกรอกข้อมูลก่อนนะครับ ก็คือสแกนที่ที่ทหารนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาข้อมูลที่เราสแกนมาเนี่ยให้เขาเช็คตรวจเช็คตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปจ๊อบพาสปอร์ต แล้วก็เรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับเข้าไทยทางนี้นะครับ จบขั้นตอนแค่นี้เอง ไป
แล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวการเข้าออกประเทศไทยนะครับ หลังจากยุคโควิดที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็รีวิวไว้ตอนนี้นะครับก็คือปลายเดือนมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมก็ใช้มาตรการตามนี้นะครับ ส่วนมันอนาคตเนี่ยจะใช้มาตรการเขาผ่อนผ่อนปลนยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ตามนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ทาง YouTube Channel ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับ เราจะไปที่เบตงสิงคโปร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
นี้อันนี้จะหวานหวาน นี่ออกเปรี้ยวๆอ่ะ อืมก็ขมๆหวานเปรี้ยวขม